สวัสดีช่วงสายๆนะคะ มื้อนี้บรรยากาศจะเป็นสีแปลกๆนะคะ วันนี้มีสิ่งสวยงามนะ หลังจากที่เบิ้งผู้เฒ่ามาตลอดระยะเวลาหลายปีนะคะพี่ๆวันนี้วันนี้มีมีสาวๆนะ มื้อนี้มีเพื่อนๆของลูกสาวนะคะ เพิ่นมา มาทำกับข้าวกินกันก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเรียนตามที่ต่างๆ เบิ่งว่าลูกๆเพิ่นสิเฮ็ดหยังกันนะคะ คนนี้ชื่ออะไรนะลูก
ไอเดียค่ะ
คนนี้ไอเดียนะคะ นี่กำลัง
หัวหมู
รวนล้วนหมูนะพี่ๆน้องจะทำเมนูยำกันนะคะ ลูกๆจะเฮ็ดกัน นี่เจ้ากระปุกนี่ตามติดทุกสถานการณ์ ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ คนนี้แม่แม่ครัวล้างผัก คนนี้ซื้อหยังลูก
ชื่อนีเวียค่ะ
คนนี้นี่เวียนะคะ ลูกลูกสาวนี่เวียนะคะ คนนี้จะเป็นคนที่ไปรับไปส่งกับลูกสาว หลังบ้านบ่อยที่สุดนะคะ เพราะบ้านใกล้กัน คนนี้หัวหน้าเชฟนี่ชื่ออะไรนะลูกคนนี้
ฟิล์มค่ะ
มีมฟิล์มคนนี้ฟิล์มนะคะ
ฟิล์ม
หัวหน้าเชฟวสันเดอร์ คนนี้คนสวยนี่ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟสค่ะ
เฟสคนนี้เฟสนะคะผู้นั่นละลูก คนตำตำนี่
ชื่อพี่หวานค่ะ
พี่หวานจ้านี่พี่ลูกๆกำลังปรุงแกงปรุงยำกันเอียงกับบลูของเพิ่นนะคะเพิ่นจะพากัน กินกัน มากอะบรรยากาศจะอ้วนอัวตามภาษาวัยรุ่นนิดหน่อยนะคะ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง มันจะพากันเล่นกันอยู่แถวๆนี้แหละนะคะ บรรยากาศโดยรวม หลังบ้านเก็บภาพบางส่วนบางตอนมาให้นะคะ เราจะแอบมาเก็บภาพเฉยๆ มาเบิ่งกันว่าลูกอ่าปรุงมาแล้วหน้าตาสิเป็นจังใดนะคะ จะมีเมนูย่างซี่โครงหมูด้วย ได้ยินว่าจังสันนะคะ อันนี้ลูกๆรวน ตีนไก่ไว้นะคะรวนเนื้อหมูไว้ ตอนนี้ก่อนที่เขาจะไปถ่ายคอนเทนต์กันเราต้องจับเขาก่อนนะ จับถามก่อน
ว้าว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 
อุ้ยหน้าดำอีเวียกูบอกเขาก่อนนะ
เขาบอกว่าอย่าง เบื้องหลังการถ่ายทำของสาว
บอกว้าวว้าวว้าว
มาเตียว
ๆอ่าให้แม่ถามเนี่ย
ขยายอยู่บ่นี่
ผู้นี้ไปเรียนต่อใส่ลูก
เรียนครูราชภัฏค่ะ
อุบลเฮาเป็นบ่ลูกคนนี้เรียนต่อที่อุบล อ่าฟิล์มเรียนที่ไหนลูกต่อที่ไหน
ราชภัฏเหมือนกันค่ะ
อุบลเหมือนกันบ่ลูก
ค่ะ
เอ่อคนนี้ชื่ออะไรนะแม่ลืมอีกแล้ว
พริกหวาน
พี่หวานเรียนที่ไหนลูก
สารคามค่ะ
คนนี้ไปสารคาม อ่านิเวียเรียนที่ไหนลูก
เรียนมอุบลค่ะ
คนนี้ก็อยู่อุบลเหมือนกัน ไอเดียที่ไหนลูก
ยังไม่มีที่เรียนค่ะ
อ้าวลูกสาวเนี่ยคนนี้ต้องได้ช่วยแม่ทำนาแน่นอน
ใช่
<laughs> พี่มีนเจ้าเจ้าบ้าน
ไป ยังมีครูบ่ได้
คนนี้ไปกรุงเทพมรังสิตนะคะ
เอ๊ะ
คนนี้จะเห็นได้ยินได้ยินที่คุยกันว่าพ่อจะให้เรียนตำรวจนะคะพ่อของน้องเป็นตำรวจ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ เพิ่นเรียนเก่งนะคะ คือแบบขอเลือกเป็นตัวสุดท้ายไว้ก่อน ก็เลยตอนนี้แบบสอบได้ทุกที่แต่ยังไม่เอานะพี่ๆสองที่สามที่ติดทุกที่ ส่วนลูกสาวของหลังบ้านไม่มีการสอบนะคะ ใช้เงินซื้อเอานะคะ
ถูก อันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ แฉเลยเหรอ เอากี่เล่น
หมูหมัก
โอ้ระวังหล่นเด้
สาวๆหมักหมูไว้
อ สามหมื่นสี่กูหายบอก ใส่ตัวยังไปไม่แต่
อันนี้ กำลังจ่อง กำลังจ่องแอบแอบซองซอง
ไอ้เขายังนอนรับเสยเพิ่นนี่นอนมืด
อันนี้แม่ครัวแม่ครัว หัวหน้าสังกุงกำลังจะปรุงน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอามีดมา
ไม่รู้นะคะว่าสูตรไหน ดูลูกๆเขาทำไปทำตามสะดวกเลย
มีดนะยืมนะ ฟิล์ม
อุ้ยทำไมมืดตื้อๆแบบนี้แล้วมันย้อนแสงบ้า
อืมเจอละมีดเป็นได้
เดี๋ยวเราจะมาเราจะมารีวิวรสชาติตอนที่ลูกๆทำเสร็จนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ลูกๆกำลัง
ตะวันหน่อยบ่ใหม่
ลูกๆกำลังขึ้นไปรีวิวบ้านต้นไม้นะ สาวๆ
มีปลา
ก็เล่นไปตามภาษาเขานะพี่ๆก็มีสีสัน
ปลานิล
อันนี้กำลังฮีดนะคะคุณเล กำลังฮีดนะ
โอ้ยมือมือมือ
มันฮีดจริงๆด้วย
ไม่ใช่อะไรหรอกตะไคร้ดินเข้าตา
กำลังย่าง
ไม่เจอแต่กินเนื้อหมูหรือกินเนื้อกู เออเอาเนื้อหมูดีกว่า เนื้อมือกูรู้สึกอืดพออมนิดหน่อย
มาดูหน้าตาตอนทำตอนเฮ็ดสุกเลยนะคะ เพราะว่าสาวๆเพิ่นจะเฮ็ดไปตาม step เพิ่นอะสไตล์เพิ่นอะ ไม่มีขั้นตอนนะคะทำไปเรื่อยๆ ไม่มี step
อุ้ยไม่นะ ไม่นะ
หน้าตาของน้ำจิ้มสาวๆเขานะคะ อันนี้น้ำจิ้มหวานปกติทั่วไป อาบแมนวอพิษถ้วย ตัวนี้ซีฟู้ดจ้าอันนี้น้ำจิ้มหวานถั่วตัดนะคะ อุ้ยหน้าตาดูดีนะ เดี๋ยว แอบแอบ test แอบ test ฝีมือสาวๆกันนะคะ มันจะเขาจะกินแบบเราไหม อุ้ยหวานนี่เปรี้ยวนำมากเลย <laughs> เด็กๆก็กินสูตรนี้กันใช่ไหมเนี่ย อืม โดยโดยส่วนตัวหลังบ้านชอบตัวนี้ ตัวนี้กลมกล่อมนะพี่ แต่ตัวนี้อู้ รสชาติแบบว่า แบบวัยรุ่นจริงๆ สะดุ้ง
สิ่งอย่างก็มีอีกเด้อ
อืม หลายอยู่บ่
พอสมควร ตักใส่ในเฟืองยังมีน้ำ
มาชิมมาชิม
ชิมไม่ได้ถอนลิ้นขี้เกียจเลยถอนลิ้นเนอร์
หยุบเลยไม่ได้เหรอลูกมันร้อนเหรอ
ไม่มันมีน้ำ อันนี้นี่
ก็มือหยุบไง
แต่กูเชื่อใจอีฟิล์ม
มันอร่อยนะ อร่อยมาก
เชื่อใจคนหมักแต่ไม่เชื่อใจคนย่าง
กูก็ย่างอร่อยมากไม่เหนียวเลย
ไม่เหนียวเลยเพราะไม่สุก
แต่ว่าไม่สุก
ก็จริง
ยำเบลคายพวดพวดเลยเพราะคุณยำยางบ่สุก
ลูกเจอนี่ก็จะเหนียวมากเลย
ใส่ใส่เยอะอร่อยเยอะลูกตายลูกฉัน ลูกฉันใส่ผงชูรสกับน้ำตาลใกล้เคียงกันมาก
เอ้ยหานี่จะหน่อยจะตาย โตเลย
ตะกร้า ผงซักฟอกอ่ะ
เขาซื้อมาแบบหลายแล้วนางกระเทียมดอง
อันนี้คือ อันนี้คือน้ำกระเทียม
แต่เลือกแก้ว
เอาใส่ไป
อันนี้คือน้ำมะนาว ลงไปละ
คือหมู ไม่ใช่คือมึง มึงก็คือมึงไง กูแล้วถ้ากูจะเรียกมึงแต่กูจะมึง โอ้นี่กูรอกิน กูข้าวหมู ไม่ว่ากินอีกแล้ว กินไม่กลับ ล้างแล้วล้างแล้วล้างแต่ที่กูจะเอา
แม่ครัวหัวป่า
แปลว่าอย่าง
เอาว่าเคยเบิ่งหนังอันนั้นบ่
เคยเคยเคยแต่ว่าบ่เข้าใจคำเนี่ยร้อนแต่
จาก
กูรู้กัน เรื่องแบบคำของกูอะ อืม มันมีความหมายแต่กูไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร กูเกิล
ต้องเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละที่เราไม่รู้
เฮ้ยกูนั่งอยู่กันไว้จนมันเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ my god โอ้ยนี่มึงเข้ามาแปดล้านแล้ว
เหรอไม่เข้าเอง
เออ ไอ้เหี้ยแอบโอนเงินมาปะเนี่ย
เสร็จแล้วนะคะเมนูยำสาวๆแล้วก็มีหมูย่างสาวๆ
ไม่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 ได้
เราไปดูกัน
โดนผู้
แล้วป่ามาจากไหน
นี่ไง อ่ะหันมาดู ป่าก็แปลว่าอยู่
หัวป่า
นั่งลงเดี๋ยวมีนจะให้กิน โชว์น้องก่อน
คอนแทคเลนส์สวยมาก
นั่งลง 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 นั่งลง
นั่ง
นั่งลง เดี๋ยวค่อยสวัสดี นั่งลงอาสวัสดี ดีสองมือ ทำได้มือเดียว
ร้อนร้อนร้อนใช้ได้เลย
ร้อนร้อนร้อน มันหน่อยแล้วปุ๊บ
ว้ายพี่ปุกร้อนมีนแกงปุก
โอนมาให้แล้ว ไม่รู้
อันนี้ทอดเฟรนช์ฟรายแบบ แบบแบบเหิม เหิมแบบว่าไม่สุกดี
ค่ะล้างเท้าแต่ว่า
ว่าไหมไง
เบิ่ง
ล้างเท้าโดนมีเด็ดหนูไม่
กระปุก
หนูไม่ได้กินนะคะ
ได้กินนะคะ หนูแอบกินหรือเปล่าคะ
จะไปรวมวงให้ได้นะคะกระปุกจะไปรวมวงสาวๆให้ได้นะ
ไม่ได้กินค่ะหนูไม่ได้กินค่ะแต่อะไรเลอะปาก
หนู
คะตอนนี้
หนูไม่ได้กินนะคะ
อ่ะเฮ็ดไงล่ะ
มีซอสพริกด้วยติด
เอาจะมือ
จริงเหรอหนูไม่ได้กิน
จมูก
นะ
ซอสเลอะ
อย่างนี้
กินกินอ่ะลูกกินของลูกไป
อันนี้อเมซอน อันนี้ยังไง
คูโบตะ
อันนี้ยังไง
เอ้ยมาแล้ว
น้ำโค้ก
เออ
น้ำแข็ง
พี่หวานมึงไปปาดแตงมุง
บ้าจาน
ไปแอบขโมยกินซอสพริกมานะเนี่ยเราเนี่ย ไม่ต้องเข้าไปนะลูกมองมองดูห่างๆก็พอดูสาวๆเขา
ขาไก่
แล้วเด้อเด้อจ้าสาวๆเนี่ยกินให้แซ่บๆเด้อลูกเด้อเสร็จกันแล้วทำเอง ดีใจที่ต้อนรับลูกจ้าอ่ะพากันกินจ้าสาวๆ
เอาไปเลยค่ะ